ดูดวงบ่อยๆ ดวงช้ำจริงหรือไม่ มีคนถามเข้ามาใน inbox ของ Chata Social นะครับว่าดูดวงบ่อยๆเนี่ยดวงช้ำจริงหรือเปล่า จากประสบการณ์ 15 ปีของผมก็ต้องบอกได้ว่ามีทั้งจริงและไม่จริงครับ เรื่องที่จริงก็คือการที่คุณดูดวงบ่อย และถามคำถามเดิมๆนั้นซ้ำๆติดๆกัน ไม่ว่าคุณจะดูจากวันเดือนปีเกิด หรือดูจากการทำนายไพ่ยิปซี บอกได้เลยว่าอันนี้ดวงช้ำแน่นอนครับ เพราะว่าคุณดูบ่อยเกินไปและถามคำถามนั้นซ้ำๆในระยะเวลาที่ติดกันเกินไป แต่ถ้าหากว่าคุณดูดวงติดกัน แต่เป็นการปรึกษาปัญหาที่แตกต่างกัน คนละเรื่องคนละด้าน อันนี้ดวงไม่ช้ำนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเลือกที่จะทำนายด้วยศาสตร์ใดแล้วนะครับ หลังจากที่นักพยากรณ์ได้พยากรณ์ให้คุณและได้ให้แนวทางในการปรับปรุงแก้ไขดวงชะตาแล้ว ให้ลองไปทำตามนั้นนะครับ แล้วก็ลองดูผลก่อนอย่างน้อย 1-3 เดือน หลังจากนั้นจึงสามารถที่จะกลับมาเช็คดวงได้อีกครั้ง เพื่อที่จะทำให้ดวงคุณไม่ช้ำนะครับ สนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สามารถที่จะติดตามผมภูริศ The Tarot Therapist ได้ที่ Chata Social